ทุกเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาหากเราได้รู้ตัวและตระหนักถึงบุญมหาศาลที่รออยู่ตรงหน้าเราจะเข้าใจทันทีว่าเพียงการมีชีวิตอยู่ในเช้านี้ก็เป็นของขวัญอันล้ำค่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่ามีสิ่งหนึ่ง ที่หากเราทำได้ในยามเช้าจะได้บุญยิ่งใหญ่กว่าการไปวัดนับแสนครั้งหลายคนอาจยังไม่เคยรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรแต่แท้จริงแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่จุดเริ่มต้นของวันใหม่ ที่สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตเราไปตลอดกาลได้ สวัสดีทุกท่านผู้ฟังที่รักยิ่งยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมสอนใจสถานที่ที่จะพาทุกคนเดินทางด้วยแสงแห่งปัญญาพลังแห่งบุญและคำสอนที่เคยเปลี่ยนใจผู้คนมานับไม่ถ้วนหากท่านชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดทุกคลิปที่เติมพลังชีวิตและพลังใจของท่าน บุญเป็นพลังที่ลึกลับแต่ทรงอานุภาพแม้เราไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่บุญนั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดหลายคนเชื่อว่าการสร้างบุญใหญ่ ต้องไปวัดต้องถวายทานต้องฟังธรรมจากพระอาจารย์ชื่อดังแต่พระพุทธเจ้ากลับตรัสไว้อย่างลึกซึ้งว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบางอย่างนั้นเกิดขึ้นได้ทุกวันตั้งแต่เช้าที่เราตื่นไม่ต้องใช้เงินทองไม่ต้องใช้แรงกายมากมายไม่ต้องเดินทางไปที่ใดแต่ต้องใช้สติและหัวใจที่พร้อมตื่นรู้ พระพุทธองค์ตรัสว่าจิตที่ตื่นรู้แต่เช้าเปรียบดั่งโลกที่ตื่นจากความหลง เพราะช่วงเช้าคือเวลาที่จิตสะอาดบริสุทธิ์ยังไม่ถูกรบกวนด้วยความวุ่นวายของโลกสิ่งที่เราทำในช่วงเวลานี้จะฝังลึกลงไปในจิตอย่างทรงพลังหากเราเริ่มต้นวันด้วยจิตที่ดีจิตนั้นจะเป็นพลังนำทางให้ทั้งวันเป็นไปในทิศทางที่งดงาม สิ่งหนึ่งที่พระองค์ชี้แนะไว้อย่างลึกซึ้งคือการเจริญเมตตาภาวนา ตั้งแต่ลืมตาตื่นเมตตาภาวนาคือการแผ่ความปรารถนาดีออกจากใจเราไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างไม่มีการแบ่งแยกไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่มีเงื่อนไขใดๆเป็นการฝึกจิตให้เปลี่ยนด้วยพลังแห่งความรักความเมตตาและความกรุณา พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดแผ่เมตตาในเวลาเช้าเพียงเสี้ยววินาทีย่อมได้บุญมากกว่าการถวายทานทั้งวัดเป็นเวลาหลายปีเพราะเหตุใดหรือ เพราะจิตที่แผ่เมตตาเป็นจิตที่บริสุทธิ์ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นจิตที่ปล่อยวางความเป็นตัวตนและพร้อมจะให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนบุญจากเมตตาจึงแรงยิ่งนักเพราะมันเกิดจากจิตโดยตรงไม่ต้องผ่านการกระทำด้วยกายหรือวาจาแต่เป็นพลังจากใจที่แท้จริง ลองจินตนาการดูว่าทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาแทนที่จะรีบหยิบโทรศัพท์รีบดูข่าวหรือหงุดหงิดกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคุณเพียงแค่หลับตาตั้งจิตให้มั่นแล้วภาวนาในใจว่าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขปลอดภัยและสงบเย็นขอให้ทุกดวงจิตพ้นจากทุกข์พ้นจากภัยขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความสุขและความเมตตาเพียงเท่านี้คุณกำลังส่งคลื่นแห่งพลังบุญออกไปสู่จักรวาลคุณกำลังปลุกความสว่างแห่งเมตตาในใจของตนเอง สิ่งที่ย้อนกลับมาหาคุณคือพลังแห่งความสงบความเป็นมงคล และความสำเร็จที่คุณอาจไม่รู้ว่ามาจากไหนพระพุทธเจ้าตรัสเปรียบไว้ว่า ผู้ที่แผ่เมตตาในยามเช้าเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างแก่โลกทั้งใบ ในขณะที่คนที่เริ่มวันด้วยความโกรธความหงุดหงิดก็เปรียบเสมือนเมฆดำที่บดบังแสงธรรม จิตของเราจะเป็นตัวกำหนดว่าทั้งวันนั้นจะเป็นวันแบบใดถ้าเราเริ่มด้วยเมตตาเราจะมองโลกด้วยใจที่เบาและงดงามแต่ถ้าเราเริ่มด้วยความเครียดหรือโกรธแม้เรื่องเล็กน้อยก็อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้พระพุทธองค์ยังตรัสอีกว่าจิตที่มีเมตตาในเวลาเช้าจะคุ้มครองเจ้าของไปตลอดวัน ไม่ให้ใจตกต่ำไม่ให้พลัดพรากจากสิ่งดีงาม นอกจากการเจริญเมตตาภาวนาแล้วพระองค์ยังแนะนำให้เราทำสิ่งอื่น ที่เป็นบุญในยามเช้าเช่นการระลึกถึงพระรัตนตรัยพุทโธธัมโมสังโฆการกราบพระด้วยความเคารพการตั้งจิตอธิษฐานให้วันนี้เป็นวันแห่งความดีเช่นขอให้วันนี้ข้าพเจ้ามีจิตที่ดีต่อทุกคนได้ช่วยเหลือผู้อื่นและไม่เบียดเบียนใครเลยการตั้งเจตนาให้พูดดีคิดดีทำดีตลอดทั้งวันสิ่งเหล่านี้ หากทำด้วยใจที่ตื่นรู้จะกลายเป็นบุญใหญ่ อันยิ่งใหญ่กว่าการไปวัดร้อยครั้งโดยขาดสติ ช่วงเวลาเช้าคือประตูสู่กรรมใหม่ที่บริสุทธิ์เพราะจิตที่เกิดขึ้นตอนตื่น เป็นจิตดวงแรกของวันมีพลังมากที่สุด เนื่องจากยังไม่ถูกกระทบจากอารมณ์ภายนอกหากเราเริ่มต้นวันด้วยใจที่ใสสงบ และเต็มไปด้วยเมตตานั่นคือการวางรากฐานแห่งกรรมดีให้กับวันทั้งวันเหมือนการสร้างบ้านที่มีรากมั่นคงแม้ลมแรงหรือฝนตกหนักก็ไม่อาจโค่นล้ม พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าผู้ใดตื่นเช้ามาแล้วตั้งจิตไว้ดีผู้นั้นย่อมมีชัยเหนือกรรมในวันนั้น เพราะแท้จริงแล้วบุญใหญ่มิได้อยู่ที่การสร้างวัตถุใหญ่โตแต่อยู่ที่จิตที่เปี่ยมด้วยเมตตาจิตที่แผ่เมตตาย่อมมีอานิสงส์สิบเอ็ดประการได้แก่หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของเทวดาเทวดาคุ้มครองไฟยาพิษอาวุธไม่เบียดเบียนจิตตั้งมั่นเร็วสีหน้าผ่องใสเมื่อตายไม่หลงและไปสู่สุคติ เพียงแค่คุณตื่นขึ้นมาใช้เวลาไม่กี่นาทีตั้งจิตให้มั่นแผ่เมตตาออกไปจากใจ ผลแห่งบุญนั้นมหาศาลกว่าที่คุณจะคาดคิดได้และนี่เองคือ พลังของจิตที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำว่าจงหมั่นเจริญเมตตาเถิดเพราะเมตตานั้นคือพลังของผู้มีบุญ ช่วงเช้าคือเวลาทองของใจเป็นเวลาที่เรายังไม่ถูกโลกภายนอกแทรกแซงยังไม่ดูโทรศัพท์ยังไม่รับข่าวสารยังไม่รู้ว่าใครจะทำให้เราหงุดหงิดจิตในเวลานั้นจึงเป็นจิตแท้บริสุทธิ์ที่พร้อมจะรับแสงแห่งปัญญาหากเราฝึกให้จิตอยู่ในความเมตตา ในช่วงเวลานี้จิตนั้นจะเป็นพลังนำพาให้ทั้งวันของเราสว่างไสวเต็มไปด้วยบุญและความสงบเย็นอย่างแท้จริง ช่วงเวลายามเช้าเป็นเวลาที่จิตของเรามีพลังมากที่สุดเพราะจิตยังไม่ถูกรบกวน จากความวุ่นวายของโลกภายนอกจิตในช่วงนี้จึงเปราะบางอ่อนโยนและสามารถซึมซับสิ่งดีๆได้ง่ายที่สุด หากเราเติมสิ่งที่ดีเข้าไปตั้งแต่เช้าสิ่งนั้นจะค่อยๆซึมเข้าไปในใจลึกลงไปจนกลายเป็นนิสัยกลายเป็นธรรมชาติของจิตที่สงบและเปี่ยมด้วยเมตตา พระอริยสงฆ์ในอดีตเช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่เทสเทส รังสี และหลวงปู่ดูวัสแกต่างกล่าวตรงกันว่า อยากรู้ว่าจิตของเราจะเป็นอย่างไรตลอดทั้งวันให้ดูช่วง ห้า นาทีแรกของเช้า เพราะหาก ห้า นาทีแรกของวันเต็มไปด้วยความสงบความปรารถนาดีและเจตนาบริสุทธิ์ชีวิตของเราก็จะเคลื่อนไปในทิศทางแห่งบุญ โดยไม่ต้องรอใครไม่ต้องหวังโชค หรือวาสนาสิ่งที่เราปรุงแต่งไว้แต่เช้าจะกลายเป็นพลังนำทางให้เราทั้งวัน สิ่งที่ควรทำควบคู่กับการแผ่เมตตาในยามเช้ามีอยู่สี่อย่างง่ายๆ แต่ทรงพลังอย่างลึกซึ้ง หนึ่งคือ การระลึกถึงผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีพระคุณในชีวิตให้เราตั้งใจระลึกถึงท่านด้วยความกตัญญูแล้ว แผ่เมตตาออกไปให้ท่านการกระทำนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะบุญจากการระลึก และแผ่เมตตาต่อผู้มีพระคุณนั้นจะส่งผลทับทวีหลายเท่าทวีคูณเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองอย่างเงียบๆ สองคือ แผ่เมตตาให้กับคนที่เราขัดแย้ง แม้จะเป็นคนที่เราเคยโกรธหรือเจ็บช้ำใจการแผ่เมตตาให้คนเหล่านั้นคือการปลดปล่อยกรรมที่ผูกไว้กับเขาเป็นการให้อภัย โดยไม่ต้องพูดคำว่า อโหสิ ออกมาด้วยปากแต่ส่งพลังออกมาด้วยใจที่อ่อนโยนนี่คือการคลายปมกรรมที่ลึกที่สุด เพราะพลังแห่งเมตตานั้นเบาแต่แรงเงียบแต่ทรงพลัง สาม คือ การตั้งปณิธานบุญ ตั้งแต่เช้าให้เรากล่าวในใจว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจข้าพเจ้ามั่นคงในความดีขอให้ทุกการกระทำของข้าพเจ้าสร้างประโยชน์ และส่งผลดีต่อทุกชีวิต การตั้งเจตนาแบบนี้คือการวางแนวทางชีวิตตั้งแต่ต้นวันเป็นเหมือนเข็มทิศทางใจที่นำเราไปสู่ความสงบและสำเร็จ สี่ คือ ไม่พูดลบไม่คิดลบ เพราะคำแรกที่เราพูดออกมาในเช้าหนึ่งหนึ่ง จะเป็นพลังสะกดวันทั้งวันหากเราตื่นมาแล้วพูดว่าเหนื่อยจัง หรือเบื่อจัง จิตเราจะเชื่อในสิ่งนั้น และทั้งวันจะเต็มไปด้วยพลังที่ขุ่นมัวแต่หากเราเริ่มต้นด้วยคำว่า ขอบคุณ หรือ วันนี้ต้องดีแน่ ชีวิตก็จะรับแต่พลังดีๆเข้ามาเพราะคำพูดคือตัวกำหนดคลื่นพลังชีวิตอย่างแท้จริง หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าทุกเช้าที่เราตื่น คือโอกาสใหม่ของชีวิต และทุกลมหายใจในยามเช้านั้น หากใช้ถูกทางก็สามารถสร้างบุญใหญ่ ยิ่งกว่าการไปวัดเป็นพันครั้ง เพราะการตื่นขึ้นมาแล้วเจริญเมตตาภาวนานอกจากจะเป็นบุญใหญ่ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังสามารถเปลี่ยนกรรมเก่าปรับทิศทางพลังชีวิต และเปิดประตูให้ปาฏิหาริย์เล็กๆเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมตตาคือประตูสู่การเปลี่ยนกรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า กรรมเก่าย่อมส่งผลแต่กรรมใหม่ คือผู้เปลี่ยนทิศทางของชีวิต แม้เราจะเคยทำผิดพลาดในอดีต ทั้งในชาตินี้หรือชาติปางก่อน แต่หากวันนี้เราสร้างกรรมใหม่ ด้วยใจที่เต็มไปด้วยเมตตาความสำนึกผิด และความปรารถนาดีต่อผู้อื่นกรรมเก่า ก็จะค่อยๆถูกกลืนถูกเปลี่ยน และถูกบรรเทาไปด้วยอำนาจแห่งจิตที่บริสุทธิ์ หลวงพ่อชาสุภัทโทเคยกล่าวไว้อย่างงดงามว่า เมตตาเหมือนน้ำใสที่ค่อยๆล้างสิ่งสกปรกในใจ หากเราฝึกแผ่เมตตาบ่อยๆใจจะใสกรรมจะเบาอุปสรรคจะคลี่คลายไปเองโดยไม่รู้ตัวจิตที่เต็มด้วยเมตตาจะไม่ผูกเวรไม่ถือโทษและจะค่อยๆปล่อยวางพันธนาการที่เราผูกไว้กับใครบางคนมาหลายชาติโดยไม่ต้องพูดคำว่าขอโทษออกมาแม้แต่คำเดียวเพราะพลังแห่งการให้อภัยจากใจนั้นแรงกว่าคำพูดเสมอ จากมุมมองทางจิตวิทยาและพลังงานคลื่นสมองของมนุษย์หลังตื่นนอนอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเทตาเวฟ ซึ่งเป็นช่วงที่เชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้ดีที่สุดหากเราใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังตื่นป้อนพลังบวกให้จิตเช่นการภาวนาขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขขอให้โลกนี้อบอุ่นด้วยความเมตตาจิตใต้สำนึกจะรับพลังนั้นไว้และแผ่คลื่นพลังชีวิตออกไปทั้งวัน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มีนิสัยแผ่เมตตามักเจอเรื่องดีๆเข้ามาเสมอคนที่พูดแต่คำดีๆมักมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามและคนที่ไม่คิดร้ายต่อใครมักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เสมอสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแต่คือผลสะท้อนของพลังจิตที่เราส่งออกไป ตัวอย่างคำแผ่เมตตาง่ายๆที่ควรใช้ทุกเช้าคือขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขมีความสงบเย็นปลอดภัย จากทุกสิ่งอันตรายขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดจงมีความสุขปลอดภัยและสว่างด้วยใจที่บริสุทธิ์ขอให้โลกนี้เปลี่ยนไปด้วยพลังแห่งความรักความเข้าใจและความเมตตาขออโหสิกรรมแก่ทุกผู้ที่เคยขัดแย้งขอให้เขามีความสุขเป็นอิสระจากทุกทั้งปวง เมื่อแผ่เสร็จแล้วให้นิ่งเงียบอยู่สักครู่หายใจเข้าออกลึกๆแล้วรับรู้ถึงความเบาโล่งและอบอุ่นที่เกิดขึ้นในใจเพราะบุญจากเมตตานั้นสามารถเปลี่ยนโลกได้จริงทั้งโลกภายในและภายนอก พระพรหมคุณาภรณ์ ปอประยุตโตเคยกล่าวไว้ว่าถ้ามนุษย์ทุกคนแผ่เมตตาวันละห้านาทีโลกนี้จะไม่มีสงครามฟังดูอาจเหมือนอุดมคติแต่ในความเป็นจริงทางจิตวิทยามันเป็นไปได้เพราะเมตตาแพร่กระจายได้เหมือนกลิ่นหอมในห้องปิดแค่ใจเรามีเมตตาแววตาเราก็เปลี่ยนน้ำเสียงเราก็เปลี่ยนพลังของเราก็เปลี่ยนและบรรยากาศรอบตัวเราก็จะเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติ เมื่อคนรอบข้างรับเมตตาจากเราเขาก็จะส่งต่อเมตตานั้นออกไปโดยไม่รู้ตัว วงจรแห่งความดีนี้จะค่อยๆขยายออกไปอย่างเงียบงันแต่ทรงพลังจนบางครั้งสามารถเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้ โดยที่เราเองไม่รู้เลยว่า เราเป็นต้นทางแห่งความเปลี่ยนแปลงนั้น สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่าบุญไม่ได้อยู่แค่ในวัดไม่ได้อยู่ในพิธีแต่บุญอยู่ในเจตนาที่เกิดขึ้นภายในใจทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาหากใจเราคิดดีปากเราพูดดีและจิตเราปรารถนาดีแม้จะยังไม่ลุกจากเตียงบุญก็เกิดขึ้นแล้วโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะแท้จริงแล้วบุญไม่ได้ต้องรอวันสำคัญไม่ต้องใช้เงินทองมากมาย และไม่ต้องไปแสวงหาจากที่ไกลบุญอยู่ในใจเราในทุกเช้าที่ลืมตาตื่น และในทุกลมหายใจที่เต็มไปด้วยเมตตาเท่านั้นเอง ชีวิตของเราทุกคนมีคุณค่าในทุกลมหายใจหากเราเลือกที่จะทำให้จิตใจของตนบริสุทธิ์ขึ้นในแต่ละวันพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าบุญจากเมตตาแม้เพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญนับแสนครั้งหากบุญนั้นปราศจากเจตนาที่บริสุทธิ์คำสอนนี้คือเครื่องเตือนใจอันล้ำค่าที่ทำให้เราเข้าใจว่าความดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ในรูปแบบภายนอกไม่จำเป็นต้องมีพิธีกรรมหรูหราหรือของถวายมากมายเพราะแท้จริงแล้วบุญแท้เกิดจากจิตใจที่เปี่ยม ด้วยความรักความปรารถนาดีและความเมตตาอันบริสุทธิ์เท่านั้น บางครั้งสิ่งที่ดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่น อาจเป็นบุญกุศล อันยิ่งใหญ่ ในสายตาของพระพุทธเจ้าเพียงแค่เรายิ้มให้ใครสักคนยื่นมือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากหรือให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรานั่นก็ถือเป็นการสร้างบุญที่แท้จริงแล้วเพราะบุญไม่จำเป็นต้องรอเวลาไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันพระไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมแค่เราทำด้วยใจที่เมตตาในทุกขณะจิตนั้นก็กลายเป็นแสงสว่างที่ขัดเกลาจิตให้บริสุทธิ์ขึ้นในทันที ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นทุกเช้าด้วยใจที่สงบและอ่อนโยนหลับตาเบาๆแล้วภาวนาให้ตัวเองและผู้อื่น ได้รับความสุขขอให้ทุกลมหายใจของท่านเป็นลมหายใจแห่งบุญขอให้ทุกย่างก้าวของท่านเต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญาและความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรมแม้ในวันที่เหนื่อยล้าแม้ในวันที่โลกไม่สวยงามเหมือนที่เราคาดหวังขอให้หัวใจของท่านยังคงงดงามและเปี่ยมด้วยเมตตาอยู่เสมอเพราะจิตที่บริสุทธิ์ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อความมืดใดๆขอให้ท่านเป็นผู้มีบุญทั้งต่อหน้าและลับหลังเป็นผู้ที่ทำดีแม้ ในยามไม่มีใครเห็นเพราะบุญที่แท้จริงไม่ต้องการสายตายืนยันจากใครเพียงมีจิตที่บริสุทธิ์และความตั้งใจแน่วแน่พลังแห่งบุญนั้นจะค่อยๆดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโดยที่เราไม่ต้องไขว่คว้าใดๆเลย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ตั้งใจฟังธรรมในคลิปนี้จนจบหากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีคุณค่าขอจงช่วยกันแบ่งปันส่งต่อแรงบันดาลใจแห่งธรรมะนี้ออกไปเพื่อให้แสงแห่งเมตตาได้ส่องถึงหัวใจของผู้คนมากขึ้นในโลกที่แสนวุ่นวายนี้และอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะสอนใจ เพื่อไม่พลาดคำสอนดีๆที่จะช่วยปลุกพลังแห่งบุญในใจของท่านในทุกๆวัน ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมเจริญในบุญและเจริญในความสุขอันแท้จริงขอให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยแสงแห่งความเมตตาและปัญญาสวัสดีครับ